ยายนุ่นก็มะขาม น่ากินจ้าครับผม กินมาเลยครับผมกินมะขามครับผม มะขามเทศอร่อยอร่อยครับผมหวานมันครับผม บ่าวอุบลบอกว่าเบอร์ก็ให้แล้วไง น้องหนูและลมก็ยายนุ่นจำหนูได้บ่คะ <laughs> ก็หัวเราะกัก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 เลยครับผม คุณยายนุ่นก็หัวเราะตามเลยครับผม แม่เดือนก็หัวเราะมาอีกครับผม คุณยายนุ่นก็หนูแลนลม บ่มาบ่ คุณยายนุ่นก็หัวเราะมาครับผม แม่เดือนก็ให้ติ๊กเกอร์สู้ๆสู้ๆขอบพระคุณมากครับผมแม่เดือนก็ให้หัวใจกอดกอดกอดขอบคุณมากครับผมแม่เดือนก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับผมน้องหนูและลมก็เบอร์ห้องบอกมาเลยอ่ะกัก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 เลยครับผมหัวเราะมาเลยครับผม บ่าวอุบลครับผม ถ้า เบอร์โทรน้องหนูบอกว่าจดไม่ทันครับผมขอเป็นเบอร์ห้องดีกว่าครับผม แม่เดือนก็ให้รูปโลกโลกมาขอบคุณครับผมแม่เดือนก็ให้ดอกไม้ดอกไม้มาขอบคุณครับผมแม่เดือนก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับผมแม่เดือนก็ให้ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับผมแม่เดือนก็ให้หัวใจบุกมาขอบคุณครับผมแม่เดือนก็ให้ติ๊กเกอร์สู้สู้สู้ขอบคุณมากครับผมแม่เดือนก็ให้นาฬิกาจับเวลามา2 เดือนขอบคุณครับครับผม คุณยายนุ่นนูนี่ก็ให้หัวใจกอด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 มาขอบคุณครับผมคุณยายนุ่นนูนี่ก็ให้หัวใจกอดกอดมาขอบคุณครับผมคุณยายนุ่นนูนี่ก็ให้หัวใจกอดกอดกอดมาขอบคุณครับผมบ่าวอุบลก็ ห้องหนึ่งติดกับถนน <laughs> คุณยาย นุ่นหนูนี่ก็ให้หัวใจกอดกอดกอดมาขอบคุณครับผมคุณยายนุ่นหนูนี่ก็ให้หัวใจกอดกอดกอดมาขอบคุณครับผม ขอบคุณมากนะครับ ก็ห้องเบอร์หนึ่งก็น่าติดถนนอยู่ครับผม ถ้ามี10ห้องก็ ห้องที่5ก็ น่าจะอยู่กลางๆครับผม ดูแลลมก็โอเครู้เรื่องค่ะพี่บ่าว คุณยายนุ่นหนูนี่ก็ให้หัวใจกอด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 มาขอบคุณครับผมคุณยายนุ่นหนูนี่ก็ ให้หัวใจกอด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 มาขอบคุณครับผมบ่าวอุบลก็หัวเราะกัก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 เลยครับผม ก็ถ้า ได้เบอร์ห้องแล้วไปก็ระวังด้วยนะครับผม ระวังสะดุดล้มนะครับผม ขอบคุณคุณยายนุ่นครับผมให้หัวใจกอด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 ขอบพระคุณมากนะครับ บ่าวอุบลก็เอาจริงไหมเบอร์ <laughs> น้องหนูก็บอกว่าไม่ต้องกลัว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า น้อง คุณยายนุ่นหนูนี่ก็ให้หัวใจกอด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 ขอบคุณมากครับผม คุณยายนุ่นหนูนี่ก็ให้ดอกไม้ดอกไม้มาขอบคุณครับผม บ่าวอุบลก็ฮู้บ่าวอุบลก็ฮ่า ถ้าเป็นผมนะบ่าวอุบลไม่กลัวครับผม ถ้าเป็นผมนี่ก็ ยินดีต้อนรับเสมอครับตัว <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผม ก็พูดหยอกๆกันเล่นครับผม ก็จะได้ไม่ เบื่อไม่เหงาครับผม พูดไปพูดมาก็ได้ตั้ง25 26 นาทีครับผม